สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ บีม ศรัณยู เคลื่อนไหวล่าสุด หลังแม่แตงโมถอนฟ้องคดีฆาตกรรม แก๊งเรือสปีดโบ๊ท กลายเป็นจุดแตกหักที่ทำให้นางภนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดาไม่พอใจอย่างมากตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าล่าสุดในเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้อัปเดตว่านางภนิดาหรือแม่ของแตงโมนั้นได้ยื่นถอนฟ้องคดีที่นายอัจฉริยะยื่นฟ้องผู้ต้องหาบนเรือสปีดโบ๊ทต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไปก่อนหน้านี้ในความผิดคดีอาญารวมแปดมาตราเป็นคดีฆาตกรรมโดยนางภนิดานั้นได้ยื่นถอนคำฟ้องคดีตรงจากศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วและศาลได้ยกเลิกวันนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านบีม ศรัณยู นักแสดงและพิธีกรชื่อดังซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิง ที่ช่วยตามหาร่างของดาราสาวแตงโมนิดาตั้งแต่วันที่ตกเรือจนเป็นผู้ที่มีการติดตามข่าวสารของแตงโมมาโดยตลอดและได้โพสต์ข้อความล่าสุด โดยได้เผยว่า ภาพของสายพลังใบแต่ต้องสะดุดกับภาพสุดท้ายนั่นก็คือภาพของแม่แตงโมโดยได้ระบุว่า สหายพลังใบ แฮชแท็ก พลังใบสหายพลังใบ อันสุดท้ายลั่นห้าห้าห้า ให้ใบเป็นแฟชั่นชนเผ่ายันใบ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ